ทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธใช่ไหมคะว่างาน HR ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงหลายมิติในโลกใบนี้ พวกเราชาว HR จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพื่อให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลง และวันนี้เราก็มีข่าวดีนะคะ คือกลุ่มบริษัท PacRim ได้มีการจับมือกับ Josh Bersin Company ซึ่งถือว่าเป็นกูรูทางด้าน HR คุณแคทที่แวนเดเรสเนี่ยจะมาร่วมกับเราในการพูดคุยเกี่ยวกับ HR Prediction ปี 2024 และในที่นี้จาก 15 ข้อเรามีการที่จะพุ่งลึกเข้าไปพูดคุยกันที่ 3 หัวข้อ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของ Impact หรือผลกระทบของ AI ที่มีต่อการทำงานในองค์กร แล้วก็มีผลต่อการทำงานของ HR ส่วนข้อที่ 2 ก็คือวันนี้เราจะต้องเป็น leader หรือผู้นำที่ให้ความสนใจกับมนุษย์หรือพนักงาน เราเรียกว่า Human Center Leadership และเรื่องสุดท้าย HR จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงทักษะความรู้ความสามารถอย่างไร เพื่อจะเป็น Business Partner อย่างแท้จริง แล้วพบกันในงาน HR New Frontier Summit วันที่ 19 มิถุนายนนี้นะคะ สแกน QR Code แล้วรีบลงทะเบียนเลยค่ะ